พามาดูผลงานของไรแดงครับ ดูใบครับ พอพลิกดูใต้ล่างชวบ มีตัวเล็กๆสีแดงครับ นี่ครับ อันนี้ไข่มันครับ นี่จุดๆนี่ครับ มันหุ้มตัวไข่มันไว้ครับ ก่อนหน้าพลิกมาดูนี่แดงเป็นจุดๆเต็มไปหมดครับ เดี๋ยวจะพ่นยา กับ น้ำยาสูบพริกครับพ่นอีกครั้งครับ ซ้ำรอบสอง น่าเสียดายครับ นี่ หุ้มไข่มันไว้ครับ ไรแดง เสียหายครับ ดู ปกติมันจะต้องงามแบบนี้นะครับ อันนี้จุดที่ยังไม่ระบาดครับ ขอบคุณที่รับชมครับ